สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับเมนูง่ายๆกับลุงอีกคือเก่าเด้อจ้า ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เป็นแกงปลากระป๋องนะคะ ก่อนอื่นเฮาแบบตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ตามด้วยข่าตะไคร้และก็ใบมะกรูดของเฮานะคะ น้ำเฮาก็สิใส่ประมาณแบบว่าอ่าครึ่งครึ่งหม้อนะคะ ตามด้วยพริกของเรานะคะ เป็นพริกตำแล้วก็กระเทียมนะคะ มื้อนี้ก็สิใส่เป็นอ่าพริกอยู่สวนนะคะก็สิมีความหอมความเผ็ดของเฮานะคะ เพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศประมาณ สามถึงสี่ ลูกนะคะ หรือว่าตามชอบเลยจ้า ก็จะเพิ่มความเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวๆนัวๆเนาะค่ะเนาะ ให้กับน้ำซุปของเรานะคะ แล้วก็เกลือ ปรุงด้วยเกลือกับผงปรุงรสนะคะ อ่ามื้อนี้สิใส่เป็นปลากระป๋องสองกระป๋องเนาะจ้า โอ้เปิดยากแหน่จักหน่อยนะคะเนาะ อ่าโอเคค่ะ ปลากระป๋องของเฮากระป๋องแรกลงไปเลยจ้า อู้น้ำเดือดแห้งจ้า ระวังร้อนกันนำเด้อจ้า จังหวะนี้ร้อนคักอยู่จ้า โอเค เคาะๆใส่ลงไปจ้า อ่าปลากระป๋องเอ่อกะมันก็สิแบบว่ามีมีมีรสชาติเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีความแบบนัวๆอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เมนูนี้ก็แบบว่าทั้งทำง่ายแล้วก็แบบว่าอร่อยนะคะ ซดน้ำโล่งๆไปเลยเนาะ วุ้นเส้นของเรามื้อนี้บ่ได้ตัดเด้อจ้า ถ้าไผอ่ามักสั้นแหน่ก็ตัดเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ตัดรสปรุงรสเอ่อของเราด้วยน้ำปลาค่ะ ใส่ตอนท้ายๆนะคะเนาะ ความหอมมันก็ยังสิมีอยู่จ้า ตัวนี้ค่ะ ถ้าแบบชิมรสชาติแล้วยังขาดอันใดเราก็ปรุงไปให้เรียบร้อยในจังหวะนี้เลยเด้อจ้า อ่าลุงยังขาดเปรี้ยวอยู่นิดนึงนะคะตะกี้ก็สิเพิ่มเป็นมะขามเปียกลงไปนิดนึงค่ะ อ่าเราชอบรสชาติแล้วเราก็ตามด้วยผักของเราเลยค่ะ อ่ามื้อนี้สิใส่เป็นต้นหอมแล้วก็ใบแมงลักเนาะค่ะเนาะ นี่ตบท้ายแค่นี้ก็หอมอร่อยแล้วค่ะ ซดแบบโล่งๆไปเลย งบประหยัดประหยัดกินอิ่มทั้งบ้าน
เรียบร้อยแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย